ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูงของส่วนราชการผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความสุขอีกวันหนึ่งของคนไทยทั้งชาติถ้าสิ่งที่เราทำต่อไปนี้มันประสบความสำเร็จนะครับก็จากฝีมือพวกเราเนี่ยนะนะมันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของเราในอนาคตนะครับ อันนี้คงไม่มีใครแปลมั้ง นะผมชอบเติมอยู่เรื่อยไงชอบเติม นะก็ก่อนอื่นผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดงานสัมมนาเรื่องยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุนใหม่ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน ในเรื่องของการยุทธ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุนระยะเจ็ดปีนะครับ ห้าแปดถึงหกสี่ ในวันนี้ ตั้งแต่ปี ห้าหกถึงห้าเจ็ด นั้นเรามีมีความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับในบ้านของเราจริงๆแล้วก็หลายปีมาแล้วล่ะนะมีความขัดแย้งมาเป็นเวลานานนะครับหลายเดือนหลายปี ทำให้ส่งผลกระทบในวงกว้างนะครับทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุน และการท่องเที่ยววันนี้สถานการณ์ได้กลับคืนมาสู่ภาวะปกติอีก ในระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งนะไม่รู้มีสองสามสี่ห้าเปล่ายังไม่รู้เลย นะก็ให้มันหนึ่งแล้วหนึ่งก็พอแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับมีความเป็นเสถียรภาพทางด้านการเมือง อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับถ้าทุกคนช่วยกันระยะยาวมันก็จะเกิดขึ้นอย่างถาวรนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาการปฏิรูปในทุกๆด้าน ตั้งแต่ฐานรากโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความสมานฉันท์ปรองดองอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราต้องต้องมี สามสี่ เรื่องที่ว่านั้นนะครับว่าด้วยพวกเราทั้งสิ้นจะต้องช่วยกัน เมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเศรษฐกิจไทยมันก็ดีขึ้นมาจากที่ติดลบเมื่อต้นปี ห้าหก ที่ผ่านมาติดลบนะครับวันนี้ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะอะไรตัวเลขจะลดลงไงก็ตามถ้าไปเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือปัญหาหมดนั่นแหละนะหรือต้นปีมันก็ปัญหาหกเดือนที่ผ่านมายังไงมันก็ตกต่ำหรือจะไปเทียบกับปีที่แล้วการท่องเที่ยวมันลดลงมันก็ยังไงก็ต้องลด เพราะขัดแย้งกันมาตลอดมันก็เลยเกิดปัญหานะครับเพราะนั้นวันนี้เศรษฐกิจก็ดีดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ดีจนเป็นที่น่าพอใจตัวเลขก็อ่านดูแล้วน่าตกใจนะครับแต่เราก็คาดหวังว่าในปีห้าแปดนั้นทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะโดยเฉพาะตัวเลขการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยนั้นคาดว่า สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ก็ขึ้นอยู่กับวันนี้แหละนะมันจะมีส่วนด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะนั้นความมั่นใจของนักลงทุนมากขึ้นตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกมีมูลค่า เจ็ดจุดหก แสนล้านบาทนะครับและนี้ก็รวมความตั้งแต่ที่เราทำมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะทะลุเป้าหมาย เจ็ดแสนล้านบาทอย่างแน่นอนอันนี้ทำสมัยนี้นะครับอันนี้ที่บอกว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยทำมาจนกระทั่งมัน เจ็ดแสนล้านเนี่ยได้เนี่ยต้นปียัง ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเลยนะนี่เราก็ดำเนินการให้ได้ตามนั้นนะครับสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยว ก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้ก็เห็นได้ข่าวโรงแรมทุกโรงแรมเต็มหรือเกือบเต็มเกือบหมด เที่ยวบินก็เกือบเต็มนะทุกเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นนะครับ ก็ตัวเลขก็ตกต่ำกว่าเดิมที่ประมาณการไว้หรือจากปีที่แล้วมี ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน ปีนี้มี ยี่สิบห้า ล้าน ผมถามเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยไหน ยี่สิบห้า ล้านตัวเนี่ย ต้นปีไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ตัวเลขตกทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะครับ ในเดือนตุลาคมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึง สองล้าน สองจุดสอง ล้านคน นี่แหละคือตัวเลขจริงๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันพูด ไม่งั้นก็บอกว่ามีกฎหมายมีอะไรพิเศษมาก็คนไม่มาเที่ยว ก็เห็นเขามาเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะ เขาสบายใจไม่มีปัญหาความขัดแย้งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะในปี ห้าแปด น่าจะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะ อันนี้เป็นความคาดหวังแล้วเราก็มีการปรับหลายๆเรื่องในเรื่องของการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการค้าการท่องเที่ยวคนไทยทุกคนนะต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ ต้องเสียสละบ้าง มันต้องมีได้บ้างเสียบ้างนะเสียกำไรลงไปบ้างนะผมไม่อยากให้ขาดทุนอยู่แล้วล่ะ ก็กำไรให้น้อยลงหน่อยเพื่อจะเพื่อจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีสร้างความประทับใจ แล้วก็เริ่มอนาคตของประเทศไทยในวันข้างหน้าให้มันมั่นคงยั่งยืนนะครับ วันนั้นช่วยกันทำบ้านเมืองให้สะอาดนะวันนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะถนนหนทางสะอาดนะไม่มีไม่มีสิ่งที่สกปรกรกรุงรัง มันก็ต้อง อย่างว่าทำไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่เคยทำกันมา พอทำก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ ถนนหนทางการค้าขายข้างถนนอะไรต่างๆก็มีปัญหาแต่ผมก็รับว่าจะต้องดูแลเขาอย่างไรในอนาคตนะครับ คนเหล่านี้ต้องหาที่ให้เขาเพราะเป็นอาชีพนะเลี้ยงดูครอบครัวนะไม่ใช่ไม่นึกถึงนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการควบคุมสินค้า เช่นเดียวกันนะครับ การบริการต้องมีคุณภาพไม่เอารัดเปรียบไม่ไปขี้โกงเขาอะไรเขาเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันธุรกิจท่องเที่ยวหลายประเทศเขาก็ฝากมาว่าขอให้ดูแลเรื่องไกด์ดูแลเรื่องความปลอดภัย ดูแลเรื่องการอะไรเดินทางเขาหน่อยให้มันอย่าให้มีอุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็ไม่ไม่ไม่โกงเขาอะนะ ตั้งแต่การขายของที่ไม่สุจริตนะหรือราคาแพงเกินไปในทำนองเนี่ยของปลอมของเลียนแบบเลยมันต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะในอนาคตนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจสำคัญที่กำลังเร่งด่วนก็คือราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำนะเกษตรกรก็เดือดร้อนเวลานี้โดยเฉพาะข้าวยางพารานะซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของภาคการเกษตรนะวันนี้เราต้องแก้ไขทั้งหมดนะนะ เราก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วไร่ละพันบาทนะไม่เกินสิบห้าไร่ทั้งข้าวทั้งยางก็ก็ให้ไปแล้วนะปัญหาก็คือว่าการแจกจ่ายอะไรต่างๆมันก็ต้องไปตรวจสอบทางบัญชีเดี๋ยวก็มีการทุจริตอะไรก็มันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกไงเพราะนั้นมันก็ต้องช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องอดทนกันวันนี้มันต้องอดทนกันทั้งนั้นน่ะที่ผ่านมาเห็นทนกันมาตลอดนะวันนี้พอเราจะแก้ไขรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทันใจเลยนะนะ ก็ ขอเวลาผมเร็วๆ แต่เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเท่าไหร่ ไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วนะไม่รู้กี่รัฐบาลมาแล้ววันนี้ก็จะมาแก้อยู่นะครับ ในสิ่งที่เราจำเป็นต้องดูแลอย่างยิ่งก็คือเรื่องผลิตผลการเกษตรนะ วันนี้เราต้องมาตรการลดต้นทุนการผลิตบ้านเรายังผลิตผลิตแพงต้นทุนมันแพงไงก็วันนี้เราเราไม่เราเปลี่ยนจากการใช้แรงคนมาเป็นเทคโนโลยีมาเป็นใช้เครื่องมือเครื่องจักรไอ้พวกนี้มันมันเราไม่ได้มีเครื่องมือชาวนาทุกคนไม่มีไม่มีก็ต้องไปจ้างไปเช่าไปอะไรต่างๆมามันก็ทำให้แพงขึ้นเพราะนั้นก็ต้องขอร้องไอ้คนกลางเหล่านี้คนที่เป็นเจ้าของเหล่านี้ก็ต้องลดราคาลงให้ได้วันนี้ก็ยังยังยังไม่ค่อยได้มากนักนะผมก็ได้ให้กระทรวงมหาดไทยเขาเตรียมการในเรื่องของเขาจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือเป็นของรัฐไปดูที่ของสหกรณ์ดูที่ว่าจะทำได้ไหมไอ้เครื่องเครื่องไถเครื่องหว่านเครื่องอะไรเหล่านี้นะวันนี้การทำนาเราใช้อะไร ใช้โทรศัพท์ทำนาซะส่วนใหญ่ เพราะลูกไปทำงานอื่นกันหมดนะพ่อแม่ก็ทำนาทำนาก็ให้คนเช่าให้คนเช่าหรือไม่ก็โทรศัพท์สั่งฝนตกแล้วไถได้แล้วเรียกรถไถมาเรียกรถหว่านเรียกรถเกี่ยวอะไรหมดอะมันก็ต้นทุนมันก็แพงไงพอขายข้าวราคาตกมันก็มันก็ไม่คุ้มกับทุนเพราะมันใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทหลายๆอย่างนะครับอันนี้จะทำยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ในส่วนของเกษตรกรเนี่ยถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น สังคม มันก็ดีขึ้นนะวันนี้มันความเหลื่อมล้ำมันมีเรื่องรายได้ไอ้ความล้ำที่ว่ามามันก็ไม่ใช่ว่าเออเป็นความผิดของคนรวยนะมันก็คงไม่ใช่นะก่อนเขาจะรวยเขาก็จนมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นในห้องเนี้ยต่อไปก็รวยทุกคนนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็เป็นดิให้เป็นนะให้พยายามเป็นให้ได้แล้วกันถ้าไม่ร่วมมือกันวันนี้มันไม่ได้นะวันหน้าก็รวยอย่างเขาไม่ได้ โอกาสมันก็มีอยู่นะวันนี้เราพยายามจะสร้างศักยภาพเศรษฐกิจประเทศให้มีความเจริญอย่าง ยั่งยืนนะเติบโตอย่างต่อเนื่องยั่งยืนแล้วก็มีความคืบหน้าหลายอย่าง ก็จะเห็นได้จากโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงโครงการแก๊สต่างๆมันก็จำเป็นนะมันมันไม่ไหวอะนะถ้ายัง ซับซิได้ก็อยู่แบบเดิมทั้งหมดมันไม่ไหวข้าวยางน้ำมันแล้วที่เหลือจะเอาที่ไหนไปทำรถไฟรางคู่อะไรก็แล้วแต่ทุกคนอยากได้หมดอะแต่ไม่รู้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไปหาสตังค์มาแล้วมันหาจากตรงไหนผมไม่รู้หรือไปขุดมาจากดินมันเจอไม่รู้ไม่รู้ นะสตังค์แบงก์ดอลลาร์ดอลลาร์ไม่มีหรอกมันต้องได้จากพวกเรานี่แหละนะ บางอย่างก็ต้องใช้ภาษีบางอย่างอะไรต่างๆแต่ทำยังไงเขาจะมีเงินมากขึ้นเพื่อจะเสียภาษีเพื่อจะเข้าระบบแล้วก็ไม่ไม่ทุจริตในเรื่องของภาษีอะไรต่างๆเหล่านี้นะ วันนี้เห็นข่าวหนังสือพิมพ์ก็เยอะแยะ นะก็ตรวจสอบไปก็พบหลายๆอย่างนะก็อย่าทำก็แล้วกันต่อไปนะฮะ ในเรื่องนี้ในเรื่องเรื่องการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันแก๊สหรือนโยบายส่งเสริมไทยต่างๆเหล่านี้เราถึงมีการประชุมมีการหารือกันต่อตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาแล้วเพราะเป็นความคิดว่าเราอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะครับเราจะต้องมีมาตรการส่งเสริมในเรื่องของการจัดตั้งสำนักงานใหญ่ข้ามประเทศ ไอ เอช คิว นะก็คือการตั้งสำนักงานที่จะดูแลเรื่องกิจการในในบ้านเราเหมือนกับประเทศเล็กๆบางประเทศเนี่ยเขาทำเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นแหละนะมันมันเป็นเรื่องของ รายได้เข้าประเทศเยอะมากนะ บริหารจัดการวันนี้เราก็ ก็ให้มีการจัดตั้งมีหลายประเทศสนใจจะมาตั้งที่เรานะแล้วก็เพื่อจะดูแลบริษัทต่างๆที่ลงทุนในประเทศไทยแล้วก็ไปลงทุนต่างประเทศด้วยนะเข้ามาก็มีกติกาให้เพิ่มขึ้นแล้วก็บริษัทการค้าระหว่างประเทศด้วยนะ ไอ ที ซี เนี่ยแหละ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นต้องขับเคลื่อนให้เร็วก็คือเรื่องเศรษฐกิจดิจิตัลนะครับเพื่อรองรับการเจริญโตระบบเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจถ้าเราสามารถใช้ดิจิตัลได้มันก็จะลดต้นทุนในการผลิตได้ใช่ไหมนะวันนี้ก็ต้องทำทั้งสองด้านนะนะนะครับอะไรที่เล็กๆเริ่มต้นใหม่ก็ต้องลงทุนน้อยคนน้อยก็ไปใช้การขับเคลื่อนด้วยดิจิตัลไปจะขายอะไรก็ว่ามานะครับวันนี้ก็ก็เห็นกิจการต่างๆเหล่านั้นก็ดีนะคนซื้อกันเยอะแยะหมดนะ ก็ก็ขอให้สินค้ามีคุณภาพแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการผลักดันทุกภาคเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องรองรับสถานการณ์โลกผมไปประชุม สี่ห้าครั้งมาก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับเพราะผมชัดเจนในเรื่องของมาตรฐานในมาตรการในการลงทุนในบ้านเราความมั่นคงความมีเสถียรภาพผมก็รับประกันทั้งหมดอะนะก็อยู่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยผมด้วยไม่งั้นถ้าผมรับประกันคนเดียวแล้วมันยังวุ่นอยู่เนี่ย มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันก็มาลงที่ผมอีกแหละนะเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าเราเข้ามาเพื่อจะเพื่อจะเดินหน้าประเทศนะไม่ไม่ต้องการสร้างปัญหาอะไรทั้งสิ้น ก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเราทำภาคการเกษตรอุตสาหกรรมได้นะครับแล้วก็ในเรื่องดิจิทัลได้มันจะรองรับการการแข่งขันในโลกสมัยใหม่ใหม่ได้วันนี้เราเขาใช้คำว่าอะไรหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ใช่ไหมหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้คำว่าแข่งขันลำบากใช้คำว่าเอาละเป็นเศรษฐกิจที่ มีความยั่งยืนมีห่วงโซ่ถึงกันมีความเชื่อมโยงนะครับอันนี้มันจะต้องครอบคลุมทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เท่าเทียม ไว้วางใจลดความหวาดระแวง นะให้ผลประโยชน์ตอบแทนที่เท่าเทียมกันแล้วประเด็นท้ายที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือคนไทยประเทศไทยต้องได้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ทั้งหมดนะในเรื่องของดิจิทัลก็ต้องดูทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับว่าจะทำยังไงวันนี้เราก็เสนอกฎหมายจัดตั้งคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อจะกำหนดนโยบายแนวทางไหนก็ว่าไหนก็มีการต่อต้านนิดหน่อยนะยังมีอยู่นะก็ต้องให้ให้ลองทำดูสิให้ทำพอพอบอกก็ลองทำเขาบอกว่าอะไรนะประเทศชาติไม่ใช่หนูทดลองเอง แล้วมันจะทำอะไรได้ ใช่ไหม นำร่องแล้วกันนำร่องนำร่องทำให้มันเกิดขึ้นนะครับทุกประเทศเขาทำหมดแล้วเหลือประเทศไทยนี่แหละนะ ก็ต้องทำนะทำให้ได้เพื่อรองรับการเจริญโตของระบบเศรษฐกิจภาคส่วนทุกภาคส่วนนะครับ การวางรากฐานเหล่านี้สิ่งที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนี้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเราวางเส้นทางอะไรไว้หมดแล้วนะแต่ก็เป็นเรื่องของระยะยาวด้วยนะปีนี้เราเกิดอะไรได้บ้างเราก็จะเกิดก่อนมีเงินเท่าไหร่งบประมาณมีเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ลงทุนร่วมได้ไหมอะไรทำนองเนี้ยนะอันนี้ก็ดำเนินการไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวก็จะมีการลงนามร่วมอะไรต่างเส้นทางรถไฟสายแรก หนึ่ง จุดสี่สามห้า ความเร็วปานกลางนะ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างน้อยมันก็เร็วกว่าเดิมนะใช่ไหมอย่างน้อยเร็วกว่าเดิมรับหนักได้มากกว่าเดิมรางกว้างกว่าเก่าใช่ไหมวันนี้ผมตั้งแต่เด็กแล้วผมเห็นรถไฟไอ้จำได้เลยตู้นี้ผมเคยนั่งมาตั้งแต่เด็กๆมันยังวิ่งอยู่เลยเนี่ยนะ แล้วก็จำกลิ่นได้กลิ่นยังเหมือนเดิมเลย นะหรือใครคิดว่ามัน มันก็เหมือนเดิมอ่ะเพราะมันวิ่งทั้งวันไงนะเพราะฉะนั้น แหมมันต้องปรับปรุงทั้งหมดนะหน้าตาประเทศเราเพราะฉะนั้นการวางรากฐานเหล่านี้เราพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานถนนรางรถไฟฟ้าอะไรต่างๆรถไฟฟ้ามันต่อกันได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องให้มันต่อกันให้ได้บางคนบอกต่อได้อยู่แล้วผมถามว่าต่อยังไงเนี่ยสองเส้นเนี่ยมันไม่เห็นที่เดิมก็ต่อข้างล่างกับข้างบน มันมันมุดดินมาแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปหน่อยข้างบนไปไปต่อตรงโน้นอีกสถานีมันไปยังไงวะนี่เขาบอกเขาต่อกันแล้วไม่ใช่มันต้องต่อกันให้ได้นะให้มัน ซื้อตั๋วร่วมกันเดินทางไปได้ยังไงระบบการควบคุมหมายการยังไงผมว่ามันต้องต่อเนื่องนะไม่ใช่เป็นตอนๆบล็อกๆไปหมดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับวันนี้มันต้องต่อเนื่องเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนรถไฟทางคู่ความเร็วสูงเนี่ยจำเป็นมันต้องรออนาคตนะผมว่านะมันจะสร้างได้ก็โอเคมีคนมาลงทุนเยอะๆเนี่ยแล้วก็มันต้องคุ้มทุนด้วยนะแล้ววันนี้เราก็ต้องเรามีเครื่องบินอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะก็ต้องดูที่มันมันคุ้มค่ากันไหมราคามันใกล้เคียงกันหรือเปล่าอะไรไงมันมีผลดีผลเสียไงแต่มันต้องมีแน่ประเทศไทยนะความเร็วสูง โครงการขยายท่าอากาศสุวรรณภูมินะอันนี้ก็ขยายเฟสสองไปก็ห้องโดยสารอะไรต่างๆให้มากขึ้นนะมีทางวิ่งทางเวิ่งอะไรหน่อยจะได้รับเที่ยวบินวันนี้มันโทรรออยู่ข้างบนเป็นครึ่งชั่วโมงนะเสียน้ำมันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยนะเครื่องบินเนี่ยอันตรายด้วยนะก็ต้องขยายต้องอะไรต่างให้มันเร็วนะครับแล้วก็ขยายสนามบินพาณิชย์อีกหลายที่ก็ใช้สนามบินอุตภเปาด้วยสนามบินภูเก็ตให้มันขยายเป็นเป็นเขาเรียกอะไรท่าอากาศยานสากลให้ได้นะให้ได้มาตรฐานปลอดภัยนะครับวันนี้แข่งขันกันเยอะมากนะการบินไทยก็หนักหน่อยเพราะสู้เขาลำบากเพราะว่าไอ้ไอ้ low cost มันเยอะไง วันนี้ก็ต้องสู้ให้ได้นะครับ อย่างน้อยก็วันนี้อาหารอร่อยขึ้นนะบนเครื่องบิน ก็ องุ่นน้ำเงินก็ผมชิมแล้วหวานขึ้นแต่ก่อนนี้ถ้าใครจะกินองุ่นเปรี้ยวๆเนี่ยขึ้นมาการบินไทยได้ วันนี้ดีขึ้นดีขึ้นนะ เออในส่วนเดี๋ยวการบินไทยโกรธผมอีก อย่างน้อยผมก็แก้เขาอย่างนึงแหละ นะมีเยอะหลายเรื่องที่เราต้องแก้นะเล็กน้อยเนี่ยจำเป็นนะครับ การส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษวันนี้เราก็มีห้าเขตในปีนี้และอีกเจ็ดเขตในปีหน้าวันนั้นไปลาวเขาก็ขอเพิ่มอีกที่ตรงที่ไหนที่หนองคายด้วย เดิมมันมีแค่มุกดาหารไงก็มีมุกดาหารหนองคายใช่ไหมแล้วก็อะไรสะเดา แล้วอะไรกาญจนบุรีแม่สอด นะฮะ ก็หมดเหนือใต้ออกตกเราเป็นเราต้องต่อเชื่อมระเบียงเศรษฐกิจนะตะวันตกตะวันออกเหนือใต้ให้ได้นะครับรถไฟก็ต้องเชื่อมให้ได้ตั้ง เศรษฐกิจชายแดนให้ได้เพราะว่าอะไรเศรษฐกิจวันนี้มันต้องมองเศรษฐกิจโลกกลับเข้ามาที่เศรษฐกิจระหว่างประเทศแล้วมาเศรษฐกิจในประเทศมันเชื่อมโยงกันหมดอะนะวันนี้จะบอกว่าไอ้นี่ราคาตกในประเทศเพราะไอ้ข้างนอกมันก็ตกคราวนี้การค้าที่เราจะส่งออกไปต่างประเทศไกลๆเนี่ยวันนี้มันมีปัญหาเพราะพอมันชะลอตัวเมื่อไหร่แล้วก็ประเทศเหล่านั้นประเทศที่มีความเข้มแข็งทั้งสิ้นนี้ก็ตั้งกติกา เอฟ ที โอ F ใช่ไหม เอฟ ที เอ แล้วก็อะไร ดับเบิลยู ที เอ เนี่ยเราก็สินค้าเรามันราคามันตกมากเพราะมันการแข่งขันมันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะทำยังไงเราก็ต้องสร้างเศรษฐกิจชายแดนเกิดขึ้นชายแดนเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ใช่แค่ส่งผ่านเฉยๆมันเป็นเมืองเมืองเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาเป็นคลัสเตอร์หลายอย่างการค้าการบริการ โรงแรมที่พักอะไรที่ท่องเที่ยวมีหมดนะในพื้นที่ใหญ่เช่นแม่สอดก็ไม่ใช่อยู่ที่แม่สอดอย่างเดียวมันจะกระจายหลายๆพื้นที่ก็ได้นะตรงไหนสะดวกไปก่อนนี่เชิญเลยนะเสนอท่านรองได้เลยกระทรวงอุตสาหกรรมได้เลยจะไปลงปีหน้าห้าแปดมีพิเศษให้อีกนะ อืม พูดยังเหนื่อยเลยเนี่ย ทำต้องเหนื่อยกว่านะ เดี๋ยวหาว่าพูดแล้วไม่ทำทำทั้งวันทุกวันเลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เศรษฐกิจพิเศษวันนี้ถึงมันจะต้องรอรอเรื่องอะไรรอเรื่องผังเมืองไม่ต้องรอนะเดี๋ยวไปจี้เอาเลยตรงไหนสร้างได้สร้างไปก่อนสร้างเลยโรงงานไหนพร้อมไปทำเลยนะครับอันนี้ให้ติดต่อกระทรวงอุตสาหกรรมได้นะทุกประเทศฝากต่างประเทศด้วยนะญี่ปุ่นเกาหลีจีนทั้งหมดอ่ะมาลงทุนไปนะเพราะมันจะได้เชื่อมต่อกับชายแดนฝั่งโน้นถ้าเราตั้งฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งโน้นก็ตั้งคู่กับเราวันนี้เราใช้คำว่า เศรษฐกิจชายแดนคู่ขนานกันไปวันนี้ทหารทำไปแล้วหมู่บ้านคู่ขนานดูแลยาเสพติดแรงงานข้ามชาติต่างด้าวอะไรต่างรู้หมดอยู่แล้วเราเริ่มไว้ให้แล้วนะตอนนี้ช่วยไปทำต่อเถอะแล้วเราก็สิ่งหนึ่งก็คือบรรยากาศในการลงทุนของประเทศแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคการลงทุนบางอย่างไม่ทันสมัยสองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าแปดอะไรเงี้ยมันต้องเลิกหมดแล้วนะวันนี้มันต้องแก้ไขปรับปรุงให้ต่างชาติเขาสบายใจว่าเออจะทำยังไงให้มัน มันมันดีขึ้นนะนะเดี๋ยวผมว่าแปลไม่ตรงผมอะ ไงอธิบายด้วยแล้วกันนะเห็นใส่หูอยู่ผมเลยไม่รู้มัน เขาก็สงสัยไว้หัวเราะอะไรกัน เอ้นายกพูดตลกอะไรหรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่อธิบายไปด้วย วันนี้ลดขั้นตอนลงไปเดิมมันหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนกว่าจะได้วันนี้ทุกอย่างต้องมีคำตอบภายในเจ็ดวันทุกอย่างต้องเสร็จภายในหนึ่งเดือนอะไรทำนองเนี้ยนะก็ออกไปหมดแล้วล่ะนะแล้วก็ การจัดศูนย์ One Stop Service วันนี้การค้าการบริการในเรื่องธุรกิจการจัดตั้งการติดต่อต่างๆ One Stop Service หมดนะเพราะนั้นก็ไป BOI เนี่ยเป็นศูนย์รองรับทุกเรื่องในครั้งนี้แล้วก็ต่างประเทศก็จะมีเอกอัครราชทูตมีสถานทูตทุกประเทศอันนั้นจะมีข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะ BOI ก็ต้องส่งไปทุกกระทรวงต้องส่งข้อมูลไปที่ต่างประเทศด้วยเพื่อจะตอบคำถามนักลงทุนได้ตอบถามใครได้ก่อนในขั้นต้นว่ามาแล้วยังไงอะไรต่างๆไปที่ไหนยังไงมันจะได้สะดวกขึ้นนะอำนวยความสะดวกกันแล้วกันนะครับ ทุกเรื่องนะที่กล่าวแล้วทั้งหมดในเรื่องของการแปรรูปนโยบายวันนี้ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนา ในด้านต่างๆที่เคยได้กล่าวไปแล้วนะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือการส่งเสริมการลงทุนในสิ่งที่ประเทศเราเนี่ยมีความต้องการก็คือในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีผู้ประกอบการส่งเสริมมูลค่าเพิ่มผลิตผลทางการเกษตรนะเพิ่มราคาเพิ่มมูลค่าการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานทดแทนวันนี้เราก็เอาขยะขยะมาเป็นนโยบายก็แหมบางคนเขาบอกว่าไม่รู้จะสร้างมาทำไมง่ายนิดเดียวเสียเงินเสียทองรบกวนด้วยก็ทุกคนก็เลิกทำขยะถ้าก็หมดจบเรื่องเอ๊ะพูดดีนะ ง่ายดีแบบนี้ทำได้ไหมล่ะปีนี้สะสมปีละกี่พันตันนะทุกวันนะกรุงเทพกรุงเทพวันนี้ต้องเร่งส่งเสริมนะส่งเสริมเรื่องแล้วเอาขยะมาเป็นพลังงานทำให้ขยะมันมีค่าผมถามประเทศที่ผมไปประชุมร่วมผมถามว่าประเทศไทยผมเป็นห่วงนะว่าขยะเราเนี่ยมันเละๆเทะๆอยู่เงี้ยมันจะได้เหรอสร้างเขาบอกเป็นขยะที่มีคุณภาพที่สุดเออผมก็แปลกใจนะ แสดงว่าเรากินของของดีๆเหลือใช้เยอะนี่นะ นะแสดงว่าบ้านเรา ไม่อดอยากนะทิ้งหมด นะเพราะฉะนั้นก็โอเคขยะเรามีประโยชน์นะทำให้ได้ ก็วันนี้ก็เทคโนโลยีต่างๆมันก็ลดมลพิษลดมลภาวะไปเยอะแยะอย่าไปมองอย่างเดิมว่าอะไรก็ทำไม่ได้ไม่ได้หมดถ้าเราคุมให้ได้เราควบคุมมาตรฐานให้ได้ขอมันให้มันถูกต้องแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลไม่มีการทุจริตผมว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเคลียร์ของเก่าไอ้ตรงไหนไม่ดีก็ปิดมันไปนะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นต้องไปแก้ไขเรื่องพวกนี้ไม่งั้นวันหน้าก็มีปัญหาหมดนะเราเร่งรัดในเรื่องการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับป้องกัน ปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนวันนี้โรคต่างๆร้ายแรงขึ้นเมื่อเช้าผมไปเปิดเรื่องอะไรประชุมโรค ป้องกันและเตรียมรับมือ นะมันมันก็โชคดีนะที่เราไม่มีโรคอีโบลาในขณะนี้มีสามรายที่เราเฝ้าระวังแล้วก็ไม่ตรวจสอบไม่พบนะโชคดีของเราแล้วเรามีมาตรการที่ดีพอสมควรสนามบินแล้วก็ดูแลให้ความรู้ประชาชนนะทุกคนก็ร่วมมือกันดีหมดวันนี้ ผมไปประชุมให้แล้วผมก็เชิญทุกประเทศเข้ามาร่วมประชุม รองรับกับโรคอีโบลาให้กระทรวงสาธารณสุขจัดเมื่อเช้าเข้ามาทุกประเทศเลยสิบสามประเทศสิบประเทศบวกสามจีนญี่ปุ่นเกาหลีมาด้วยผมว่าเขาให้เกียรติเรานะเขามาทุกรัฐมนตรีมาหมดเป็นการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนบวกสามและมีเลขา ยู เอ็น ภาคอาเซียนมาด้วยนี่แหละคือสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าวันนี้นะสิ่งที่เราสร้างอยู่ทำให้ขนาดนี้นะครับก็จะคุยกันต่อเรื่องเรื่องอีโบลาแล้วก็เตรียมรับมือวันนี้เราพัฒนาอีโบลาเสร็จเดี๋ยวโรคอื่นมาอีกแล้วไม่รู้โรคอะไรอีกเพราะเชื้อโรคมันก็พัฒนาตัวเองไปเหมือนกันมันเอาชนะเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ให้ได้นั้นต้องรับมือในเชิงรุก การพัฒนาอุตสาหกรรมให้มีความยั่งยืนนั้นนะผมบอกแล้วว่าเน้นการลงทุนให้เกิดความสมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสร้างงานสร้างเทคโนโลยีแล้วก็สร้างนวัตกรรมวันนี้ทั้งโลกเขาพูดคำว่านวัตกรรมเรามีเพียงพอหรือยังนวัตกรรมที่เราผลิตออกไปหรือเราสร้างโรงงานในปัจจุบันมันเป็นการส่งออก อย่างเดียวหรือเปล่ามันได้ใช้ประเทศอย่างเต็มที่ไหมมันมีราคาสำหรับคน ในประเทศเราอย่างไรนะภาษีมันคุ้มกันหรือเปล่าแล้วสิ่งตอบแทนที่ได้รับซึ่งกันและกันมันพอเพียงกันหรือไม่สมดุลกันหรือไม่อันนี้โอเคมันเป็นเรื่องต้องคุยกันต่อไปนะครับแต่เราก็อยากให้ทุกคนมาลงทุนกับเราเพราะฉะนั้นโครงการใดที่มีเรื่องของส่งเสริมนวัตกรรมส่งเสริมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาเลยมาให้เร็วเลยก่อนนะครับมันมีความจำเป็นเพราะเราต้องสร้างความเข้มแข็งไงวันนี้ถ้าเศรษฐกิจเราไม่เข้มแข็ง โรงงานต่างๆเราไม่มีมาตรฐานเครื่องจักรเครื่องมือโบราณเก่านะวันนี้ถ้าเข้ามาดูเครื่องจักรแล้วเขาจะรับเราได้ไหมมันก็ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเราก็มีทุนให้มีการลดภาษีให้เครื่องจักรอะไรต่างๆก็ว่าไปทุกอย่างมีให้หมดนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องเข้าใจแล้วก็ส่งเสริมเรื่องกันและกันอีกการสำคัญที่สุดคือการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะประเทศเราใน เอส เอ็ม อี เก้าสิบ ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะอันนี้เป็นธุรกิจเล็กบางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น เอส เอ็ม อี เลยนะวันนี้เราก็ตั้งกองทุน เอส เอ็ม อี ขึ้นมาที่ผ่านมามันก็ไม่มีประสิทธิภาพวันนี้มาเลยนะใครยังไม่รู้มาถามที่นะว่าคือใครว่าของของดิฉันเป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่าเอาทุนที่ไหนไปเปลี่ยนเครื่องจักรเครื่องไม้มือทันสมัยขึ้นนะมาติดต่อได้เลยนะครับมีให้ทุกอย่างอ่ะแต่มันไม่รับรู้ทั่วกันมันรู้แต่เพียงมันส่วนๆมันก็เลยลงทุนกันไม่ได้มากนักวันนี้มาเถอะครับไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีภาษีบางคนไม่กล้าลงทุนเขากลัวภาษีไงกลัวเนี่ยวันนี้ท่านรัฐมนตรีสมหมายเลยไม่กล้ามาเพราะนามสกุลภาษีอ่ะ ใช่ไหม ถ้าติดงานถ้าติดงานขออนุญาตมาแล้วก็อย่าท่านเสมอท่านต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วสมหมายงดเว้นภาษีอะไรทำนองเนี่ยยกเว้นภาษีใช่ป่ะ นะครับการส่งเสริม เอส เอ็ม อี จำเป็นนะไปช่วยกันแล้วเตรียมเตรียมมารวม เอส เอ็ม อี ให้ได้เราจะได้มีกองทุนที่ส่งเสริมให้ให้มันเข้าตรงอ่ะตรงจุดอ่ะไม่งั้นมันไม่ตรงกันทันทีนะทุกอย่างต้องรวมกันให้ได้หมดข้าวสมาคมข้าวมีทั้งสิบกว่าสมาคมมันจะตกลงสมาคมไหนได้ดีไอ้สามสมาคมโอเคอีกห้าสมาคมไม่ยอมอีกสองสมาคมอ่ะแล้วแต่แล้วพอพออนุมัติอันนี้ไปไอ้ที่เหลืออีกเก้าอันมาใหม่ต่อเบิ้ลไปเรื่อยๆผมก็ตายที่แบบนี้มันจะให้ใครได้อะนะ เอส เอ็ม อี ก็เหมือนกันไปรวมกันให้ได้แล้วก็ทยอยเร่งด่วนปานกลางระยะยาวก็ว่ามาอันไหนดีแล้วก็ต้องเสียสละให้เพื่อนก่อนอะไรทำนองนี้มันจะได้เข้มแข็งและเป็นห่วงโซ่การผลิตที่จะส่งต่อการลงการขนาดเล็กเป็นกลางกลางไปใหญ่ต่อไปนะคนแล้วก็ส่งเสริมภายในประเทศกันให้ได้เนี่ยมันเขาเรียกว่า ความเชื่อมโยงใช้คำว่าห่วงโซ่หมดเลยห่วงโซ่เศรษฐกิจหุ้นส่วนเศรษฐกิจห่วงโซ่ อะไร การ ค้าการอุตสาหกรรมหมดเลยวันนี้ในประเทศ ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านประชาคมโลกมันเยอะกันหมดอ่ะพอไอ้นั้นตกไอ้ตกกาวรูดมาเราก็ต้องสร้างความแข็งของเราด้วยนะของเศรษฐกิจชุมชนการตลาดวันนี้ชาวไร่ชาวนาเราเนี่ยเก่ง ทำผลิตข้าวอะไรได้แต่ไม่เก่งการค้าขายการ trading เนี่ยไม่เก่งเพราะฉะนั้นมันก็มีคนกลางมามาทำให้ รายได้มันลดลงผมเสนอกับท่านรองไปว่าเห็นด้วยร่วมกันว่าเดี๋ยวเรามีตลาดชุมชนนะเกษตรกรมีการเอาของมาส่งแล้วนี่แพ็คแพ็คแล้วก็ใส่กระบะขายเลยคนมันอาจจะขับรถไปซื้อเยอะๆได้เดี๋ยวจะเริ่มปลาอาหารสดอาหารทะเลก่อนส่วนไหนที่จะส่งโรงงานขนาดเยอะๆก็ส่งไปส่วนที่ขายย่อยเพื่อจะมีราคาต่างกันนี่ก็มาขายปลีกอะไรก็ว่ามานะเดี๋ยวเร่งดำเนินการให้ได้นะครับ อื ธุรกิจขนาดใหญ่ก็ต้องช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กนะไปสร้างห่วงโซ่กันให้ได้ถ้าโรงงานใหญ่มาลงทุนในบ้านเราใช้ใช้ วัตถุดิบในบ้านเราให้มากนะครับแล้วก็ดูแลธุรกิจปลีกย่อยเช่น โรงประกอบรถยนต์ต่างๆก็มาใช้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆตั้งโรงงานขึ้นมาให้ไทยไปร่วมลงทุนโรงงานขนาดเล็กเพื่อจะเป็นห่วงโซ่กันขึ้นมาเนี่ยต้องคิดให้ได้แบบนี้ลองไปไปเกาะเกี่ยวกันมาให้ได้แล้วกันนะครับมันจะได้สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนการประกันการเงินลงทุนสำหรับ วิสาหกิจกลางย่อมนะแล้วก็รวมทั้งดูแลการตลาดแล้วก็การลงทุนเนี่ยของ BOI ไม่ใช่เฉพาะในประเทศ เอาข้างนอกมาอย่างเดียวเราก็ส่งเสริมการลงทุนของเราไปประเทศรอบบ้านเหมือนกันนะหรือต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดปีที่ว่าเนี่ยใช้เวลาเยอะไหมเจ็ดปีถ้าท่านช่วยกันตั้งแต่วันนี้นะผมว่าต้องเร็วกว่าเจ็ดปีทำให้เสร็จไอ้เจ็ดปีเนี่ยผมว่าถ้าเราทำได้ภายในสามปีห้าแปดเริ่มซะหน่อยห้าเก้าอ่ะอย่างช้าห้าเก้าลงทุนกันซะแล้วก็เริ่มไปนะครับเป็นเศรษฐกิจมันจะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นจริงๆนะผมคิดว่าอย่างนั้นสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ยกระดับราคาสินค้าที่เราเป็นวัตถุดิบเนี่ยแล้วก็ไปทำประโยชน์มากขึ้นแล้วกลับมาขายเราแพงกว่าเดิมอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วง ยี่สิบ ปีนะครับที่เราเปลี่ยนยุทธศาสตร์การลงทุนครั้งใหญ่นะไม่ได้ไม่ไม่ได้ปรับอะไรอย่างแล้วเช่นลดสิทธิลดสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานลงบางคนอาจจะชอบแบบเก่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปว่ากันมานะแต่แบบใหม่มันน่าจะดีขึ้นนะมีประโยชน์ตามคุณค่าโครงการไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปเสียสตังค์อะไรให้กับใครนะแล้วก็ให้พัฒนาความสามารถแข่งขันของตัวเองลงทุนวิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฝึกอบรมเทคโนโลยีขั้นสูงนะวันนี้หลายประเทศเขาเสนอหลายเรื่องหลายเรื่องมาผมก็รับรับครับครับ yes yes เยอะนะเพราะว่าไอ้ yes นี่มันต้อง yes แบบนี้นะไม่ใช่ yes แบบนี้นะ เวลาไปประชุมก็เผลอพวกอินเดีย ถ้า yes นี่คือส่ายหน้า ไอ้เราก็จะไปส่ายหน้าส่ายหน้าคือ yes มันไม่ใช่นะเขาถามกลับมาแล้ววันนั้นทำไมทำไมอย่างนี้เขาบอกไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ใช่ผมก็งงมันสลับกันไปหมดอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องต้องเข้าใจกันนะลดสิทธิประโยชน์ลงแต่ไปเพิ่มให้ในหลายอย่างขึ้นมาแยกประเภทให้มันชัดเจนขึ้นนะ ยกเลิกสิทธิประโยชน์ตามเขตการลงทุนแต่ให้สิทธิประโยชน์พิเศษในสามพื้นที่จังหวัด ยากจนยี่สิบจังหวัดนะให้ยกเว้นภาษีเงินได้เพิ่มสามปีเขตพิเศษห้าเขตหรือหกเขตเนี่ยอนาคตหรือสิบสองเขตเนี่ยสองรูปแบบกิจการทั่วไปยกเว้นภาษีเงินได้เพิ่มขึ้นอีกสามปี กิจการเป้าหมายให้สูงสุดคือยกเว้นแปดปีลดหย่อนภาษีเงินได้ กึ่งหนึ่งห้าปีอันนี้ก็มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเขตภาคใต้เนี่ย เอ่อเป็นอะไรสาม plus ใช่ไหมก็ไม่เกิดสักทีเดี๋ยวไปไปหาที่ให้เกิดได้ในปีนี้ถ้าไม่เกิดมันก็มีปัญหาหมดเพราะคนมันยากจนนะคนยากจน นะเพราะว่าเพราะเรื่องเรื่องความปลอดภัยเราดูแลหาที่ที่มันปลอดภัยให้นะครับ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ เอ็ม วี ไทยเนี่ยเพิ่มบทบาทส่งเสริมต่างประเทศให้มากขึ้นนะแสวงหาโอกาสให้มากขึ้น แล้วก็ยุทธศาสตร์ครั้งนี้มุ่งส่งเสริมการลงทุนมีคุณค่านะครับนี่เขาเขียนมาผมพูดเติมซะเยอะแล้ว นะ คนแปลลำบากหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเราต้องการสร้างแรงจูงใจให้ท่านทั้งโดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจไทยนักธุรกิจต่างชาตินะครับช่วยกันมาลงทุนในบ้านเรานะเราต้องมีความเป็นมีเสถียรภาพเลิกทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้นะจะไปทะเลาะอะไรเรื่องสปชสปชอะไรรัฐธรรมนูญกินได้เปล่ายังไม่รู้เลย นะก็ว่าไปสิอันนั้นก็ว่าไปก็ไปแก้กันมานะวันนี้เราต้องการทุกอย่างมาดีขึ้นนะถ้าไม่ทำวันนี้มันไม่มีโอกาสอีกแล้วนะผมว่านะไม่มีใครอีกแล้วผมก็ไม่ไม่อยู่แล้วล่ะนะ ก็ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับขอบคุณสำนักงานส่งเสริมการลงทุนนะครับจัดงานทำนาวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีความสำเร็จกำหนดทิศทางนะทุกภาคส่วนรัฐเอกชนนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นขับเคลื่อนให้เจริญเติบโตยั่งยืนนะก็หมดแล้วล่ะพูดหมดแล้ว นะมีใครเสนออะไรไหม มีใครสงสัยอะไรไหมครับ นะ ไหนถ้าใครคิดว่าวันนี้มันเป็นประโยชน์ไหนปรบมือดิ ขอบคุณครับขอบคุณก็ถือว่าเป็นแรงใจให้กับผมกับรัฐบาลทุกคนนะจะทำงานต่อไปนะก็รักน้อยๆแล้วรักนานๆกันแล้วกันนะโอเคนะขอบคุณจ้ะขอบคุณ สวัสดีนะครับ